สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาชมห้อง Type D ค่ะ ห้อง Type D เนี่ยขนาดพื้นที่จะอยู่ที่ 42 ตารางเมตรนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 1.9 ล้านบาทค่ะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็แยกโซนห้องครัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาชมกันเลยค่ะ มาในส่วนแรกเนี่ยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ ซึ่งสามารถเก็บรองเท้าได้หลายคู่เลย ลูกค้าสามารถดีไซน์แบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนต่อมาเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ สามารถวางเตียง 3 ฟุตได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะ หรือว่าลูกค้าจะทำเป็นห้องแต่งตัวห้องทำงานได้เลยนะคะ ในส่วนของทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ เป็นชุดโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งพอจัดวางแบบนี้แล้วเนี่ยพื้นที่ทางเดินก็ไม่ได้แคบลงเลยนะคะ ห้องก็ยังดูกว้างเหมือนเดิมเลย ต่อมาโซนนี้จะเป็นโซนรับแขกนะคะ เป็นโซนห้องรับแขก ซึ่งสามารถวางโซฟานะคะ แล้วก็โต๊ะรับแขกได้ค่ะ รวมทั้งพอมองออกไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็นกระจกหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ สามารถเปิดรับลมชมวิวได้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูส่วนของห้องครัวกันต่อเลยนะคะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็คือห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยเราจะให้ประตูบานสไลด์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าที่ชอบทำอาหารเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูภายในห้องครัวกันต่อเลยนะคะ นี่ก็เป็นภายในห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยไม่ได้เล็กเลย สามารถวางตู้เย็นขนาดใหญ่ได้นะคะ รวมทั้งเคาน์เตอร์ pantry ด้วยนะคะ ซึ่งเราให้แบบนี้เลยค่ะ ได้ฮูดดูดควันนะคะ ได้เตาไฟฟ้าแล้วก็อ่างซิงค์ด้วยนะคะ รวมทั้งยังมีชั้นเก็บของแบบนี้เลย ค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ซึ่งระเบียงเนี่ยไม่ได้เล็กเลยค่ะ วางเครื่องซักผ้าได้แล้วก็ตากผ้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้องนอนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ สามารถวางเตียง king size แบบนี้ได้เลยนะคะ พอวางเตียงเข้าไปแล้วเนี่ยห้องก็ยังดูไม่แคบเลยนะ ก็ยังสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาด 2 บานแบบนี้ได้เลยนะคะ รวมทั้งโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ด้านข้างด้วยค่ะ ค่ะในส่วนของมุมนี้นะคะ ลูกค้าสามารถจัดวางโต๊ะทำงานแบบนี้ได้เลยค่ะเวลานั่งทำงานอยู่เนี่ยก็สามารถมองออกไปเห็นวิวด้านนอกได้แบบเพลินๆนะคะ ดูสบายตาผ่อนคลายไม่เครียดด้วยค่ะ ค่ะในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยสามารถเดินเข้าออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะค ทั้งฝั่งของห้องรับแขกค่ะ แล้วก็ฝั่งของห้องนอนใหญ่นั่นเองนะคะ ในห้องน้ำเนี่ยก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลย มีสุขภัณฑ์ที่ครบครันนะคะ รวมทั้งมีกระจกบานสไลด์นะคะ ซึ่งกั้นระหว่างส่วนแห้งส่วนเปียกให้ด้วยค่ะ